ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง lEVElUP และวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Dead by Daylight เช่นเคยนะครับ และในวันนี้ ผมจะมาเล่นตัวฆาตกรที่มีชื่อว่าเจ้า Ghostface นั่นเองนะครับ นี่เลยเจ้าตัวนี้เลยครับ โอเค เซต perk กับ add-on ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะเอาโมลิเขียวไปด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็กดกันเลยครับ โอเคก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าสเต็ปจู๊ของใครจะทำให้เราเนี่ย ต้องยกโมลิให้นะครับ ก็อย่ารีรอครับ กดไปเลยจังหวะนี้ ก็ให้หมดแหละครับ จริงๆแล้ว โอเค อยู่ในด่านบ้านทอมสันครับ เริ่มเกมมาแล้วก็ซ่อนตัวไปเลย เราจะไปจ้าเอ๋ใคร ยังไงมีคนไหมไม่มี อาจจะอยู่เครื่องไกลๆตรงนู้น แล้วก็ ค่อยๆย่อไป อย่าให้เขารู้ตัวนะครับ เฮ้ย มีคนเอาตาแดงมา ดูดก่อน สวย อ่ะ ไอคนยังไม่ลุก ยังไง ยังไง เฮ้ย เขาอยู่กัน3คนเลยเหรอวะ ก็แขวนไปก่อนครับหนึ่งคนเราอย่าไปรีบร้อน แต่ก็ต้องรีบแล้วแหละเขาปั่นเสร็จกันแล้วเร็วมาก อยู่ตรงข้อกหมูสินะ ล้าวหมูแล้วนะเอ็ง ก้าวข้ามผ่านความผิดหวังมาก่อนหนึ่งสเต็ป พับไม้มาแล้วจังหวะนี้กระทืบไป ไปไหนแล้ว น้องสาวจะหนีพี่ไปไหนจ๊ะ พับไม้ พับไหมพับ ผมว่าผมเจอคนที่ใช่แล้ววะ เรียกว่าเปย์ทุกแผ่นจริงๆคนนี้ พับไม้ผิดทางแล้วครับ ตายยากตายยาก แขวนไปหนึ่งสเต็ป แล้วก็ซ่อนตัวไปเลยจังหวะนี้ เหมือนจะเจอ เจอไหม ผมว่าแล้วว่าต้องมีคน เฮ้ย อีกแค่เพียงเสี้ยว ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ก็ กระทืบไม้ไปก่อน ความตายกำลังมาเยือนความเอ้ยโอ้โหพลาดได้ไงครับเนี่ย ความตายมาเยือนคุณแล้ว แขวนไปก่อนครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมไปกระทืบเครื่องนู้นก่อนละกันใกล้จะเสร็จละ แล้วก็ซ่อนตัวไปในตัวฮะซ่อนตัวไปในตัว ไม่เจอใครเลย โดดเดี่ยวและเปี่ยวหัวใจ เฮ้ยมีคนมองเรานั่น เราพยายามดูดให้เต็มครับแล้วก็ไล่ทีเดียว เอาอย่างนี้ก็โดนผมทีครับ ก็โดนจ้วงไปก่อนหนึ่งที ฟรีๆ ไล่ต่อครับจังหวะนี้ เขาก้าวข้ามครับ ก้าวข้ามความผิดอย่างหวังมาก่อน ความตายมาเยือนแล้วความตายมาเยือน สวบเข้าให้ เราปล่อยให้เขาปั่นเครื่องบนนั้นนะครับเราจะได้โซน3เครื่องนี้ได้ง่ายๆ ผมจะเห็นรอยเท้า เอาแล้วปล่อยตายไปแล้วหนึ่ง เจอเธออีกแล้วนะเชอริว เอาเจอเหยื่อมาอีก เอามาโดนที คนนี้ยังไม่เคยโดนเราแขวนเลยเราต้องเอาเขาก่อนนะครับ ตายยากเป็นหนึ่งสเต็ป ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ สวบเข้าให้ กระทืบเครื่องอะไรนะ ใครวะ เชอริวของเรานี่เอง เอามาอีกแล้ว แล้วก็กระทืบไม้ไปก่อนจังหวะนี้ยังไง จิ้มตูดเขาให้ ไปไหนแล้ว ปกป้อง อยากจะปกป้องก็โดนฟันไปก่อน เดี๋ยวผมลองไปเช็คเครื่องไกลๆก่อนนะครับ เครื่องนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว คนอยู่ปะวะ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปซ้ำคนเดิม อยากจะซ้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน เฮ้ยเจอ อย่างนี้ก็จ้วงหน้าไปหนึ่งที มีตายากอีกยังไง เออ ไม่พลาดหลังแตกไปหนึ่งดอก แล้วก็โมลิไปเลย เป็นของขวัญให้ จ้วงเข้าไปที่หลัง จ้วงเข้าไปที่เอว จ้วงเข้าไปที่กลางหลังนะฮะ กลางหลังว่าสั้น ถ่ายรูปไปหนึ่งที แชร์ เหลืออีก2คน วิ่งเข้ามาก็จัดให้ เอาคนนี้ก่อนละกัน เพิ่งเฟส2เพิ่งโดนแขวนไปครั้งแรกเอง โดน สวบเขาให้ อีกคนเหมือนจะเจอละ การตายไม่ใช่การหนี คุณจะหนีไปไหน ตายยากก็โดนจ้วงไปที่หลัง เรียบร้อยครับ ก็เก็บสีนะฮะตานี้ เก็บสีใสๆหัวใจสีห้องนะ แชร์ได้แต้มมา2ขีดเลยทีเดียวเชียว โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่น Ghostface นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย